แตก 2 ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับนั่นคือทางด้านสต็อกพอร์ตและทางด้านพีมัสอากายครับมาตามนัดพลาดไปเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น ไม่ต้องมานั่งหน้าซึมที่หน้าช่องของลุงเลย มีทางเข้าอยู่ที่หนึ่งครับที่แบบแตกสนั่นลั่นทุ่งแตกมากกว่าหน้าช่องเป็น 10 เท่าตัวครับเพราะนั้นใครยังไม่เคยเข้าไปได้เลยครับที่ใต้โปรบอกเลยของดีมีเพียบแถมแอดมินดูแลคุณอย่างกับญาติมิตรเพราะนั้นใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นบอล AFC U23 Championship ครับระหว่างทางด้านอิหร่าน U23 เจอกับทางด้านฮ่องกง U23 ครับในเวลา 3 ทุ่มครับโดยผลงานของอิหร่าน U23 ครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้นะครับชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดอาจจะแพ้มาก็จริงครับแต่แพ้ทางด้านฮ่องกงที่เจอวันนี้แหละครับเพียงแค่0-1ครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยทางฮ่องกงเนี่ย 5 เกมที่ผ่านมาครับไม่ออกเสมอเลยครับชนะ 3 แพ้ 2 และเกมล่าสุดก็อย่างที่บอกไปครับชนะอิหร่านมา 1-0 และคู่นี้ครับไปดูสถิติ Head to Head ครับเจอกันมา 2 ครั้งครับเป็นทางด้านอิหร่านชนะไปครั้งหนึ่งและล่าสุดครับที่เจอกันก็คือแพ้ต่อทางด้านฮ่องกงไป0-1ครับและวันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกรอบสำหรับมุมมองลุงครับเกมที่แล้วถือว่าเป็นบททดสอบของทางด้านอิหร่าน U23 ไปแล้วและเกมนี้ครับกลับมาแก้ตัวกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมุมมองลุงครับถึงแม้ว่าอิหร่านเนี่ยเกมล่าสุดจะแพ้มาก็จริงครับแต่คุณภาพโดยรวมครับถ้าวันไหนมาเนี่ยมาจริงๆครับสำหรับเด็กชุดนี้เพราะฉะนั้นแล้วครับบวกกับเพดานที่เขาให้มาวันนี้โอ้โห2กว่าๆเกือบ3เลยสำหรับมุมมองลุงครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับเพราะนั้นถ้ากล้าให้กล้าเลือกไปนะครับทางด้านอิหร่าน U23 มาแน่นอนครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลรัสเซียครับระหว่างทางด้านอาร์เซนอลทูราครับเจอกับทางด้าน SKA ฮาบารอฟครับในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของด้านอาร์เซนอลทูราครับ5เกมที่ผ่านมาครับชนะเพียงแค่2เกมและเสมอ2และเกมล่าสุดแพ้มานะครับถ้ารวมผลงาน5เกมถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้ครับส่วนด้าน SKA ฮาบารอฟครับ5เกมที่ผ่านมาครับชนะเพียงแค่เกมเดียวนอกนั้นเสมอ2แพ้2ครับและไม่ชนะใครมาติดต่อ4เกมติดแล้วสำหรับทีมเยือนนะครับวันนี้ครับเมื่อไปเช็คสถิติ Head to Head ที่คู่นี้เจอกันมาครับเจอกันมาทั้งหมด10ครั้งครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลทูล่าเนี่ยที่ชนะไปได้ถึง7ครั้งครับและทางด้าน SKA ฮาบารอฟครับชนะได้เพียงแค่2ครั้งและออกเสมอกัน1ครั้งครับวันนี้ครับกลับมาเล่นที่บ้านของทางด้านอาร์เซนอลทูล่าครับสำหรับมุมมองลุงครับเมื่อไปดูเพดานแล้วให้ทางด้านเจ้าถิ่นมาไม่ได้เยอะเกินไปสำหรับมุมมองลุงด้วยฟอร์มการเล่นที่ดูแล้วน่าจะดูดีกว่าสำหรับมุมมองลุงจัดไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลทูล่าดูดีกว่าจริงๆครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่3ครับเป็นบอลเนชั่นลีกอังกฤษครับระหว่างทางด้านฮาริพูลยูไนเต็ดครับเจอทางด้านบอสตันยูไนเต็ดครับในเวลา 1:45 ครับ โดยผลงานของฮาร์ริพูลยูไนเต็ดครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับ ไม่แพ้ใครเลยครับ เสมอ 2 ชนะ 3 ถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับ เป็นทีมแข็งแกร่งที่ไร้พ่ายมาตลอด 5 เกมครับ ส่วนนั้นบอสตันยูไนเต็ดครับ ผลงานผิดกันครับ 5 เกมที่ผ่านมาแพ้ 3 ชนะ 2 ไม่ออกเสมอเลย เป็นการเล่นที่แบบวัดไปเลยครับกูไม่เสมอ เน้นแพ้ไม่ก็ชนะไปเลยนะครับ วันนี้คู่นี้กลับมาเจอกันครับ ด้วยมุมมองของลุงครับสำหรับคู่นี้เนี่ยลุงมองว่าฮาร์ริพูลเนี่ยมีสะดุดเหมือนกันครับใน 2 เกมล่าสุดในการเสมอครับ แต่ก็ไม่แพ้ครับตลอด 5 เกม แต่พอมาเจอทางด้านบอสตันครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้มา ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเก็บชัยชนะมา แต่เกมล่าสุดก็กลับมาแพ้อีกแล้วครับ เมื่อวัดกันปอนต่อปอนแล้วเนี่ยสำหรับมุมมองลุงครับจับไปที่เจ้าบ้านอย่างฮาร์ริพูลยูไนเต็ดดูดีกว่า แล้ววันนี้ครับเล่นในถิ่นตัวเอง โอ้โห เสียงเชียร์ส่งผลแน่นอนครับ เพราะนั้นคู่นี้เพดานไม่ได้ให้มากเกินไปจับไปที่ฮาร์ริพูลยูไนเต็ดครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับ เป็นเนชั่นลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่ครับ ระหว่างทางด้านฮาริแฟกทาวเจอทางด้านวอลกิ้งครับ ในเวลา 01:45 ครับ โดยผลงานของฮาริแฟกทาวครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาครับ ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับ ส่วนด้านวอลกิ้งครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับ แพ้ 3 เสมอ 1 ชนะ 1 ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนเลยครับสำหรับทีมเยือนวอลกิ้งเนี่ยไม่ชนะใครมา 4 เกมติดครับ และเพิ่งมาเก็บชัยชนะในเกมล่าสุดเหนือทางด้านมอนแคมป์ครับไป 2-0 ครับ แต่ทางด้านฮาริแฟกเจ้าถิ่นเนี่ยผลงานขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ และด้วยวันนี้ครับจะต้องมาเจอกัน แต่ความได้เปรียบน่าอยู่ที่ฮาริแฟกทาวครับด้วยความเป็นเจ้าบ้าน แล้วเพดานเนี่ยให้มาไม่ได้เยอะเกินไป ให้มาได้เลือกได้ลุ้นเลยด้วยซ้ำเพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงด้วยฟอร์มที่คาดเดาลำบากแบบนี้ แต่ความเป็นเจ้าบ้านของฮาริแฟกทาวลุงยังมองว่าน่าเชียร์กว่าทางด้านทีมเยือนครับที่เพิ่งจะกลับมาชนะในเกมล่าสุดไม่แน่ครับเกมนี้อาจจะกลับไปอยู่ในอาการเดิมก็เป็นได้ เพราะนั้นคู่นี้จับไปที่ฮาริแฟกทาวครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง